สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่บ้านสวนกันนะคะ มากักตัวกันที่บ้านสวนนะคะ เราจะมาตำส้มตำนะคะ มื้อเย็นนะคะ วันนี้มีส้มตำนะคะ แล้วก็ มีแจ่ว แจ่วปลาร้านะคะแจ่วปลาร้าแม่มาลานะคะ อันนี้เป็นแจ่วปลาร้าอันนี้เป็นแจ่วแมงดาค่ะ อันนี้คือนี่ค่ะ เป็นปลาร้าสุกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแมงดาค่ะ นี่นะคะ แมงดาก็จะเป็นต่อนๆตัวๆเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่แจ่วบองนะคะ มันเป็นแจ่วแจ่วปลาร้าค่ะ แล้วก็เราก็จะมาทานกับ ชะอมแล้วก็หน่อไม้ จริงๆผักก็จะมีเยอะกว่านี้ค่ะ แต่วันนี้ฝนตก <laughs> เราไปไหนไม่ได้ค่ะ เราไม่กล้าออกไปซื้อของข้างนอกก็เก็บของที่สวนนะคะ อันนี้ของที่สวนนะคะ เนี่ย <laughs> ของที่สวน อันนี้มะละกอนะคะ แบบว่าของฝากนะคะ วันนี้ ตำกันไปหลายรอบแล้ว อ่ามะละกอเหลืองๆนะคะ ตอนแรกเราก็กะว่าจะแกงส้มนะคะ ตอนนี้พริกแกงไม่มีค่ะ ไม่กล้าออกไปซื้อ ก็เลยมาตำส้มตำจนหมดแล้วเนี่ย มะละกอเหลืองๆตำส้มตำได้แซ่บมากเลย อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่พริก ใส่พริกนะคะ ถ้าเราอยากเผ็ดๆก็ใส่พริกขี้หนูลงไปด้วย นัวๆค่ะ ส้มตำของเรานะคะปลาร้าเราต้มเองนะคะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูฝีมือปลาร้าเรานะคะ นี่ค่ะ ดูเลย นี่ค่ะ นี่ ไปดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มะละกอแบบเหลืองๆห่ามๆที่บ้านเราจะชอบกินแบบนี้ค่ะ บางคนเขาอาจจะไม่ชอบเพราะว่าเขาอยากได้มะละกอแบบ แบบเอ่อที่แบบยังไม่สุกแต่ละที่บ้านเราชอบกินแบบเหลืองๆ ถ้าเหลืองๆมันจะออกหวานๆนิดนึงมันไม่ได้หวานมาก เราไม่ต้องไปใส่น้ำตาลเลยนะคะ เพราะว่ามะละกอมันดู เหลืองๆห่ามๆแล้วโอ้โหกินกับข้าวเหนียวนะคะ แซ่บอีหลีจ้า ส้มตำแม่มาลา